สำบายดีพี่น้อง หลังจากที่กลับมาจากดำปลาเนาะ อืม หลังจากที่กลับมาแต่น้ำแล้ว ยังมาเฮ็ดอยู่เฮือนอีกเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกกลางคืน อันนี้แหละเขาบอกว่าเวียกกลางคืนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่กลับมาแต่ดำปลาเนาะ เฮาก็ยังบ่รอดคือเก่า ต้องได้ นี่ มีไผ่โต แล้วก็ อืม เฮ็ดแนวนี้นะพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยก็บ่ฮู้เนาะ เฮ็ดไปหั้นแหละ อืม หลังจากที่กลับมาแต่ดำปลานะ แบบนี้ทุกคืน เนาะ แบบนี้ทุกคืนนะ บ่ได้เมื่อย เฮ็ดเลยเฮากะ คนมันดุ จั่งใดก็ดุอยู่ อืม อืม มาพี่น้องเอ้ย อดเอา ถ้ามีมื้อหน้านะ สิซื้อเอาดอก บ่อยากไปหากินแล้ว <laughs> บ่หยอก คนมันบ่ดุอะนะ ปลามันก็บ่ได้ดอก ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นปลาคอนะพี่น้อง ปลาคอใหญ่ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอก ส่ำแข้งนี่แหละ สามโตเนาะ สามโตเน้นๆ ถ้าเอิ้นไปอย่างหนึ่งก็คือสามแต้มพี่น้อง ให้เบิ่งคักๆนะพี่น้องเนาะ สามโตสามแต้ม อ่า นี่พี่น้องเอ้ย สองโตพี่น้อง อืม แล้วก็ตัวนี้พี่น้อง สาม ถ้าขายเป็นกิโลก็กิโลสี่สิบพันเนาะ ถ้าผู้ใดอยากต้องการก็สั่งซื้อได้ หาทุกคืน กิโลสี่สิบพัน ถามว่าได้คืนหนึ่งได้อยู่ประมาณ สองสาม โลนะพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ได้หลายดอก ถ้าผู้ใดอยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อมาได้พี่น้องเอ้ย อืม ทักมาทางเม่นมากก็ได้นะพี่น้องเอ้ย สิขายให้ดอก ถ้าไผ ถ้าไผเป็น เอฟ ซี ก็สิให้เลย สิให้ตัวหนึ่งดอก แต่ต้องมาเอา บ่มี บ่มีฝากนะพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าฝากทางไหน คันไปก็ไปกินนำบ่าวใจคนนี่แหละ ถ้าผู้ใดอยากนะ มากินนำกันโลด บ่ได้หายดอก เขาก็บ่ได้ซื้อตัว อืม ส่วนตัวนี้แม่นผักแห้งนะพี่น้อง ตัวนี้มันก็บ่ได้กินดอก ตัวนี้มันให้เมียกิน เพราะปลาแบบนี้ ปลาตัวนี้เมียบ่ได้กินเนาะ เมียกินแต่ปลาน้อย ปลาน้อย นี่ส่ำนี้ ปลาน้อยตัวนี้เมียมัก ส่วนตัวนี้แม่นเมีย เมียบ่อยาก You understand อะไรไม่รู้นะ พูดอังกฤษได้ไหม เฮ้ย ก่อนมันเป็นดอกไง อะแกะ บ้า โอ้ยทุกคืนเลยพี่น้องเลย คำบริเหตุกลางคืนกับกลางเสาพุ่นตอนเสา <laughs> สิว่ากลางเฉย ขอโทษเนาะกองมันบ่แจ้งแน่ ก็สิได้เห็นบ่าวกับ แนวนี้แหละ ถามมันรออยู่บ่ตัวจริงโอ้ยโคตรรอเลย หล่อลิง <laughs> พี่น้องไง หนาวนี่เนาะ หนาวก็อดเอา ย้อนท้องมันอยากเนาะ หนาวก็ยังลงน้ำพี่น้องไง ท้องมันอยากคำบ่ได้ลงก็บ่ได้กินแท้ นะพี่น้องเนาะ อดเอาอดเอา อดไปน้ำบ้าวนี่แหละ ถ้าผู้ใดอยากมีอยากหั่งนะอดเอา เขาบอกว่า แต่เขาอดหลายปีแล้วแต่บ่เห็นหั่งบ่เห็นมีจักเทื่อ อืม เมื่อยนำ อดน้ำเมียดอกเพิ่นว่าบ่แม่นอดน้ำเงิน เออมันนี่ก็ได้เข้าใจได้ไหม อืม นี่คือเฮาสิเอาออกขี้มันนะพี่น้องนะ <laughs> โอ้ยหนาวแฮง อย่าว่าว่าเฮาดีดเด้อ อันนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว ข้อยบ่ได้ดีดดอก แต่มันร้อนซื่อๆนะกลางดึกกลางดื่นนี่ ร้อนย้อนหนาวนี่แหละ พี่น้องนี่ ปลาคอเนาะ เฮ้ย ปลานั้นปลาลักไก่ มันเป็นปลาคอ โคตรเมื่อยเลย โคตรหนาวแม่นเมื่อยนะพี่น้อง กาถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ได้เบิ่งคลิป ขน้อยไปเรื่อยๆนะ อ่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ